หลังจากที่ทำสปริงโรลสดไปแล้วนะคะ ผักเหลือนะคะ แม่บ้านก็จะมาทำตำแตงนอกครกนะคะ <laughs> ชื่อตลกไหมอ่ะ อันนี้ก็มีถั่วงอกนะคะ มีต้นหอมญี่ปุ่น มีผักสลัดนะคะ มีแครอทค่ะ แล้วก็มี สะระแหน่แล้วก็ผักแพรวนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะแตงค่ะ แล้วแม่บ้านจะใส่ขนมจีนลงไปนะคะ นี่ โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย ไม่เหลือ แล้วอันนี้ก็คือน้ำยำนะคะ น้ำยำก็คือน้ำตำแตงค่ะ แม่บ้านจะใส่ลงไปนี่เลย จะไปคนกันในถ้วยนี่เลยค่ะ จะกินแบบสดๆ ผักไม่ต้องชำค่ะ เทเลยนะ
Thank you, darling. That was lovely.
You finish? Wow. Had enough?
Yeah, that's fine. Thank you.
ได้แบบนี้แล้วก็ คลุกค่ะ คลุกคลุกคลุก นี่ค่ะ สดสดค่ะ สลัด <laughs> Spicy สลัดไทยสไตล์พ่อบ้านมายืนหัวเราะกัน โอ้ยน้ำลายไหล ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าค่ะ คิดดูว่าจะหิวแค่ไหน สุดยอด เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปเสิร์ฟกันนี่ค่ะ โอ้ ไก่น่องใหญ่เลย เดี๋ยวขอเช็ดจานแป๊บหนึ่งนะคะ มันดูไม่น่ากิน Want to try?
No. It's probably hotter than the sun.
โอ้โหเขียวอือเลย เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูผัก อันนี้มีมะเขือ มะเขือ มะเขือ มะเขือแก่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ยกไปกินกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ